สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดหนองผักชีนะคะ นี่เห็นโบสถ์ไหมคะ
มาหาหลวงพ่อ
ท่านนัด9 โมงเจิมรถ
ยอมรถ
ค่ะเดี๋ยวรถมา
คันไหนคันนี้เหรอ
ไม่ร้านรถทหาร ให้ท่านฉันกับท่านนัด9 โมง
นัด9 โมง
ค่ะ
นี่9 โมงนะ
8 โมงครึ่ง รอรถก่อนทหารจะเพิ่งออกเวร ทหารกำลังขับรถมาไม่ต้องให้ท่านรีบร้อนหรอกให้ท่านฉันเรียบร้อย
อ๋อกำลังมา
กำลังมา
ครับ
เขาไปเข้าเวร กำลังให้ท่านฉันก่อนก็ได้ค่ะ ท่านไม่ต้องรีบหรอกค่ะ นี่คือกุฏิอาวาสพระครูอาทรวุฒิคุณวันนี้พา ทหารมาเจิมรถค่ะเนี่ยท่านกำลังฉันอยู่ท่านนัดไว้9 โมงครึ่ง ท่านนัดไว้9 โมง นัดนั่นไว้9 โมง นี่เราก็มาดูปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟไม่ใช่ปลาคาร์ฟนะคะเนี่ย ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟ สวยจังเลย สวยงาม สวยงามมากมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้มีลูกเล็กๆด้วย ตัวใหญ่มี10 1 2 3โอ้ยนับไม่ถ้วน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 ตัว lucky number สวยมากเลยค่ะ เห็นไหม ก็ให้อาหารปลาโอ้ยดูแลดีมากเลย รอทหารมันออกเวร นี่มีห่วงยางด้วย มี safety first อีกต่างหาก นี่ต้นอะไรเนาะ มีลูกมันด้วย เดี๋ยวถามหลวงพ่อนี่มันต้นอะไรอะ ต้นแบบอยู่ทะเลนะ มีลูกด้วยอ่ะ นี่เห็นไหมลูกมันอ่ะ ไม้น้ำ ขออนุญาตชมสวนท่าน มีน้ำตกด้วย มีนกด้วยอ่ะเราชอบนกอ่ะฮัลโหลนก ตรงนั้นก็มีนกตรงนี้ก็มีนก ตรงนี้มีนก นกอะไรนะ นกทางแอฟริกา จำชื่อไม่ได้ คุ้นๆอยู่แต่จำชื่อไม่ได้ นี่นก ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นค่ะ นี่ก็อีกนี่ โอ้ยเห่าทำไมคะ เห่าทำไมล่ะรู้จักกันแล้วนี่เห่าทำไม เดี๋ยวท่านหนวกหู เดี๋ยวท่านหนวกหูตัวเองรู้จักกันแล้วนี่มาดมก่อนมาดมก่อน รู้จักกันแล้วนี่
ยังไง เหรอ
รู้จักกัน
ไปไหนอะไปไหนอะ
ชมเขาหล่อ เลอะนะน่าฉี่
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
หล่อนะน่า
ขึ้นไปเลยถู
<laughs> <laughs> น่ารัก เวลาเห็นท่านเดินมาปลอนะคอเคลียร์ท่านใหญ่เลย
ห่างกันแค่ชั่วโมงเดียวนะโอ้โหอย่างหลวงพ่อไปฉันเนี่ยนะ มันก็นั่งคอยอย่างเนี้ย
แล้ว
โอ้โหผมมาก็โดดใหญ่เลย
ดีใจ
ยังกระจากกันไปเป็นวัน
ผูกพันปลออีคันนี้ขี้อ้อนขี้อ้อน
เขาเรียกว่าปลาหลอเอาจ๊อก
หลงเลยแหละ หลงรักคุณเขาแล้ว น่ารักอ่ะ ไอ้ทหารยังไม่มาเพิ่งออกเวร <laughs> หลานคะ
หลานเลยเป็น
บอกมาเจอกันที่วัดเลยแล้วมันจะเจอมันจะมาไหมล่ะ
ผมมาก็ต้องเอารถมาตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
หันหน้าไปทาง
เอาข้างหน้าออกเอาหน้าออกใช่ไหมค่ะค่ะจะได้บอกเขาให้ ค่ะ อันนี้รถยารถหลานยังไม่มา
รถเก๋งรถเก๋งไหม
<laughs> ค่ะ
รถเก๋งหรือปิกอัพ
รถบิ๊กไบค์
อ๋อมอไซค์เหรอ
มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ เพราะว่าทหารมันต้องใช้มอเตอร์ไซค์ใช้รถเก๋งแล้วเขาบอกมันรถมันติดเขา บอกเอาบิ๊กไบค์เขาจะเอาบิ๊กไบค์
ไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย จอดตรงนี้ก็ได้เนี่ย
จอดคัน
นี่ได้เลยนะ เขายังไม่มาครับ
ไม่จะเอาตรงนี้ดีกว่านะกุฏิท่านเนี่ย
ก็ได้
ท่านจะแฉะหรือเปล่าว่างั้นเถอะ
ไม่งั้นรถอาก็ต้องมาจอดตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
ให้รถบิ๊กไบค์จอดตรงนี้
ขยับรถเนาะ แต่ต้องขยับรถก่อน จะไปไหนจะขยับรถก่อนนะ เฮ้ยต้องขับขยับทางไหน ขยับรถขยับรถ เราลืมชื่อเธอแล้วแหละเธอชื่ออะไรอ่ะ
มุกมัน
อ๋อมุกเป็นหน้าเป็นอะไร
ฮะ
หน้าไปเป็นอะไร
อ๋อเป็น นี่มันมาแรกไหนแรกเกินด้วย
หน้าค้ำกว่าเมื่อก่อนนะไปโดนอะไรมา
ไม่รู้คำถามยังไงอ่ะ
เป็นโรคเปล่า
ไม่รู้เก่า
ไปหาหมอ วันนี้มาหาหลวงพ่อแล้ว นี่คือมุก
พี่
คือมุกดา
เขาก็ส่งเงินแล้วก็ให้ค่ารถถึงค่ารถไปแบงก์มาอยู่ไหนไหนไปหาตังค์
ใส่บาตรหรือยัง ไม่เอา มาขอดื้อๆได้ยังไงเราก็ไม่มีรายได้อะเดินไปดิ
ไม่ได้ ไม่เป็นไร
เดินไปดิ
นั่นก็เจอกันวันพระหน้า
ก็เดินไปดิออกกำลังกายไม่มีก็ห้ามขอต้องหาอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่ก็พูดให้ฟังเฉยๆต้องแลกเรียนต้องแลกเปลี่ยน
ไปแบงค์ไปทำอะไร
มันแบงก์หาตังค์ถึงตังค์ใช้เลยอ่ะ
ก็ทำงานสิคะรับจ้างก็ได้นี่ทำความสะอาดก็ได้นี่
นี่ตัง
เนี่ยช่วยท่านกวาดกุฏิท่านก็ให้แล้วเราไม่อย่านิ่งเฉยอยู่วัดน่ะ
เมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้ช่วยขัด
อยู่วัดก็ต้องเป็นคนวัดคือขยัน
ถัง ที่กวาดพื้นมาอยู่
ขยันขันแข็งอย่านิ่งดูดายท่านเมตตาแหละเราไม่มีท่านก็ให้ใช่ป่ะ
โอ้เนี่ยขันแล้วก็ ขัน
ก่อนนั่นแหละที่ไม่ช่วยงานวัดเต็มที่ไงถึงคันเนี่ยถ้าช่วยเต็มที่ไม่คันหรอก
แล้วเจอกันวันพระหน้านะ
ไม่ต้องหัวเราะเลยจริงๆถ้าช่วยงานวัดงานวาเนี่ยอยู่วัดสะอาดสะอ้านไม่เป็นอย่างนี้หรอกรู้ป่ะ
วันพระ
เราขี้เกียจนะดิ
นี่อย่าลืมเจอกันกุลินะทุกวันนะ
นะ ถ้าท่านเมตตาถ้าคนขยันถ้าเราขี้เกียจมันก็แบบนี้แหละรู้เปล่าอยู่วัดต้องสะอาดสะอ้าน
ไม่เกลียดนะเนี่ย
ใช่ป่ะลุงขี้เกียจนี่ถ้าว่าไม่สะอาดสะอ้านน่ะ
หมาพี่เนี่ย
แกอยู่บ้านมาทุกวันอ่ะ
ไม่มีอาหารปลา ไม่มีอาหารปลา
แซวเขาเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงอะไร
ไม่ชอบกัน
เราต้องทำงานแลกเงินอย่าขอฟรีรู้เปล่า
ค่ะของพี่ไม่ได้
ได้เนี่ยกวาดบ้านกวาดอะไรนะท่านก็ให้แล้วไปที่มุกเก็บใบมงใบไม้เนี่ย ท่านมีเมตตาจะตายไปเราอย่านิ่งดูดายสิอยู่วัดอ่ะ เห็นเศษอะไรต้องมาเก็บแล้วอุ้ยวัดสกปรกนะเก็บเข้าขยะไม่ใช่เดินผ่านนิ่งดูดายไม่ได้
น่ารักจัง
อยู่วัดเราต้องเป็นคนวัดรู้ป่ะวัดใจเราทำความสะอาดให้มันดี
มันก็คนไม่พิธีนะ
สกปรกนี่ทำได้ไหมวัดใจว่าจะทำให้สะอาดได้ไหมใช่เปล่า
มุกน่ารักน่ารักหมดเลย รู้กันหมดเลย
แซว มุกเขาเป็นคนที่นี่ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วคัน
โอเคไปเถอะไปหาหมอเถอะ
แผลเต็มตัวเลยเนี่ย
อาบน้ำหรือเปล่าว่าฟอกสบู่ดิ
อาบแล้ว
ฟอกสบู่ให้สะอาด
นี่ทำอะไรไม่ได้
พรุ่งนี้วันพระนี่ พรุ่งนี้วันพระแต่งชุดขาวป่ะ ใส่ชุดขาวป่ะพรุ่งนี้ ใส่ชุดไม่ออกก็ป่ะ
จะปรับตัวไม่ปรับตัวก็แล้วแต่
นี่ เดี๋ยวให้ดูพาดูรอหลานถ้าท่านฉันอยู่เสียงดังเลย พอรอดูมณฑป หลวงพ่อ มณฑปหลวงพ่อสูง มณฑปพระครูวรเวท แล้วได้เจิมรถหลานเสร็จก่อนแล้วจะพาไปไหว้ค่ะอันนี้ให้เห็นอยู่ว่าข้างนอก มณฑปหลวงพ่อพระครูวรเวทวิสิทธิ์หลวงพ่อสูง นะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆดูจากดูนี้เขาเรียกอะไรร้านค้าจะบดบังร้านค้าจะบดบังเหมือนดบเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีงานเขต ช็อปชิมใช้ ก็เลย เขาเรียกไงภูมิทัศน์ไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่
อะไรครับ
ที่โรงเรียน
เพนเหรอ
นมัสการค่ะ <laughs> โรงเรียนปริยธรรมค่ะของโรงเรียนของวัดราชนิยมธรรม หลวงพ่อนมัสการค่ะ โฆษก PR ประจำวัดหนองผักชี <laughs> นี่ PR ประจำวัดหนองผักชีพาหลานมาเจิมรถ <laughs> รอหลานอยู่ เจอ PR แล้วหลวงพ่อเจอหลวงพ่อนี่อีกนมัสการค่ะ บิณฑบาตมาแล้วเหรอคะ อะไร หลวงพ่ออะไรจำไม่ได้ จำชื่อว่านี่เขามีเวทีมินิคอนเสิร์ตนะ ใครสนใจแถวนี้ที่อยู่วัดหนองผักชีสนใจมาได้เลยนะคะถึงวันที่2วันที่30นี่มีวันนี้มีแอดคาราบาวโอ้โหไม่พลาด เดี๋ยวป้าแสงจะพามาดูแอดคาราบาวนะ แอดคาราบาวนะคะ มาดูนี่ เพราะว่าเป็นแฟนแอดคาราบาว มาดูมณฑป แต่คลิปนี้ป้าแสงขอลงแค่นี้ก่อนนะคะรอเจ้าหลานอาหารก่อนไม่ช้าอย่างเดี๋ยวโทรไปสักหน่อยขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภิชาแนลนะคะสวัสดีค่ะ